ขึ้นมาเราเห็น หักแล้วทุกคน วราพรในฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ หน่อไม้อยู่ในป่าดอกไม้ วราพรบ่ได้มาหลายมื้อ <laughs> มันขึ้นจนแก่หมดแล้วพี่น้อง จนเอาบ่ได้แล้วค่ะ คนสวนเพิ่นก็บ่มาเก็บคือแหม พี่น้องค่ะ หลายแฮงค่ะ เป็นสิบสิบ 20 เลยค่ะทุกคน มันเต็มไปหมดเลยพี่น้อง คือแบบเสียดายมากเลยค่ะ หน่อบักใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่จั่งซี้ มันสูงหมดแล้วค่ะทุกคน ให้ทุกคนเบิ่งจั่งซี้ล่ะ คันฝรั่งเพิ่นบ่กิน บ่มีคนเก็บกะ มันก็จะยาวอยู่จั่งซี้ เดี๋ยววราพรก็สิเก็บเฉพาะอันที่มันน้อยๆ ค่ะพี่น้อง บ่อยากไปเหยียบป่าดอกไม้เพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ ก็ให้เพิ่นจัดการเอาเอง เนี่ยก็จะดู แต่ไอ้หน่อเล็กๆ อย่างเงี้ย จั่งซี้ล่ะพี่น้อง คันเฮาบ่มาเก็บออก มันก็ขึ้นมายาวคือเก่า ยังมีหน่อน้อยๆ ขึ้นมาอีกอยู่เด้นี่ ทำไงได้ เอา โทษที ค่ะ อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ แห้งละ อันนี้ก็หักเลย ค่ะ อันนี้ก็หักหมด มันอยู่ทางยาง โอ้ย หลายโพด ตายซื่อๆ คือบ่มาหักนี่หนอ มันแก่หมดแล้วค่ะทุกคน อันสองอันนั้นก็บักใหญ่ มีแต่หน่อใหญ่ๆก็บ่เอาแล้วค่ะ ไปหาหักก็ที อันใหญ่ๆใหญ่ๆหน่อใหญ่ๆอยู่ไส โอ้ย นี่พี่น้องค่ะ แบกเมียบ้านบ่ไหวพี่น้อง นี่ นี่หน่อหนึ่งเห็นบ่มันสั่นอยู่ โอ้ย ตรงนี้เป็นหนามนะทุกคน หักเลยค่ะ อันนี้มันเป็นหนามไอ้หง พูนหน่อหนึ่งอยู่พูน นี่ค่ะ ไอ้หนามหง ต้อง มีอันนี้ก็สองอันบักใหญ่ทุกคน โอ้ย แล้วคนก็บ่เอามันดอกความหนักกลับบ้าน ก็จะเอาอันนี้ ค่ะ อยู่ตรงโน่นหน่อหนึ่งทุกคน จะเอาได้ยังไง มันอยู่กลางเกินไป ก็หักทิ้งเลย มันอยู่กลางทางย่าง ก็หักถิ่มเลยค่ะ มันขึ้นมาให้เราเห็นก็หักมันหมดทุกคน โดนแมงไอ้นั่นตอดมือ โอ้ย นี่ทุกคน แมงเลยอะไรนะ ไอ้ที่มันติดดอดมือนะ อุ้ยไอ มันอยู่ตรงนี้ เมื่อตะกี้นี้พาพี่น้องเก็บอยู่ป่าดอกไม้ บัดนี้จะเลยพามาเบิ่งป่านี้ค่ะพี่น้องค่ะ ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ยังมีเยอะอยู่ค่ะ นี่ค่ะ หน่อไม้ก็ ออกมาเรื่อยๆค่ะพี่น้อง แต่ป่านี่มันใหญ่ซ่าแน่เพราะว่าฝนมันเซาตกแล้วค่ะ ค่ะ นี่ค่ะโอ้อันนี้งามค่ะทุกคน โอเค นี่ค่ะ หน่อไม้ถ้าแน่นมากก็บ่ดี กอก็บ่สวยพี่น้อง หน่อกำลังงามเนาะ อันนี้ก็จะหักเลย อุ้ย เห็นไหม ยังเล็กอยู่ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวอันนี้ก็หักเลย กล้องก็ตั้งกล้องเอียงไปแน่พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เอาออกอีก เพราะมันถี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ โอเค กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน ได้มาซะเยอะเลย มีแต่หน่องามๆ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้เลยจ้ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ